เฮ้ยสวัสดีครับพี่ป้าด สวัสดีครับพี่ป้าด สวัสดีครับคุณ16 January
หมุนมาก
ป้าผมเรียนศิลป์เก่า รอจัง พักรอก่อนเพราะว่าแบบ คนตัดผมแล้วตอนนี้ จริงผมแบบยาวไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากทุกคนคือวันเนี้ย ผมบิ๊กบอสมันเงินเดือนออกใช่ป่ะ แล้วผมต้องพามันไป เดินซื้อของเว้ย
ใช่เหรอ
แล้วคือการเดินซื้อของ กับบิ๊กบอสอะ
อืม
คือมันอยากได้กระเป๋าเว้ยทุกคน
อืม
แล้วคือ เขาเรียกอะไร ผมอะ เดินทั่วสยามอะ เอ้ย ทั่วสยามมันชื่ออะไรสแควร์วันปะที่มันเป็นตลาดอะเดินทั่วสยามสแควร์วันทุกคน
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้ get ปะจนสุดท้ายอะได้ไปจบที่ช็อป Off-White ที่ สยามพารากอน ก็คือแบบ
โอ้ยเปิดพารากอนนั่นแล้ว
บิ๊กบอสมันพาเดินแบบ พาเดินแบบ
แต่พารากอนบ่อยนะคะช่วงนี้
เฮ้ย แต่กูอยากได้จริงๆนะเว้ยอะไรเงี้ยบิ๊กบอสมันเป็น feel นี้เลยแล้วคือทุกคนรู้ป่ะ
อะไรด้วยนะพี่บอล
ทุกร้านที่บิ๊กบอสมันแวะแล้วมันไม่ซื้ออะ กลับกลายเป็นผมซื้อเองเพราะแบบเฮ้ย
หืม ปอกคอมาเหรอ
มาละเอาสักหน่อยแล้วกัน
อ้าวตายละปอกคอฝั่งนี้
อะไรเงี้ย
บิ๊กบอสจะรอดไหมฮะ
สรุป ของเยอะพอๆกันเลยครับ ตอนแรกผมกะว่าเอ้ยจะพาไปซื้อเฉยๆ บิ๊กบอสหรือบิ๊กบูมบิ๊กบอสค่ะซื้อเยอะบิ๊กบูมแบบ
อืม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 
บิ๊กบูมแค่เผลอใจอะนะ เผลอใจไปซื้อของ
อืม ฉันจะพยายามเชื่ออะไรวะก็ไปละ5%
เหนื่อยจริงฮะโอ้โหแล้วแบบนั่ง ก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าอีกเพราะว่า คือถ้านั่งเขาเรียกอะไรคือถ้านั่งรถ นั่งแกร็บกลับอะไรเงี้ยแต่แรกอะมันน่าจะนานเพราะรถติดไง เราก็ต้องนั่งแกร็บตั้งแต่สถานีแบบ ทุกคนเชื่อป่ะ ตั้งแต่สถานี สยามอะ จนแบบ เกือบสุดสถานเกือบสุดสถานีอะแต่ไม่บอกนะว่าสุดสถานีไหน แต่ว่าน่าจะมีแบบ เยอะอะ หลายสถานีอะเกิน10แน่ๆอะ เหนื่อยจริง กระเป๋าเอาไว้โอ้โห อันเนี้ยครับคือกระเป๋าเอาไว้เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าอารมณ์ชั่ววูบของจริงทุกคนคือ
อืม มันคือคลิปใช่ไหมอืมใช่
ผมอะคือตอนแรกผมกะว่าแบบ อ่ะ การที่แบบจะซื้อของแพงสักชิ้นหนึ่งอะ
ต้องแนบรูปแล้วปะ
มันก็ แบบไม่ได้แพงมากถ้าแบบถือว่าแบบให้รางวัลตัวเองใช่ป่ะ
อืม
ตอนแรกผมตั้งงบไว้แค่ว่าซื้ออะไรก็ได้แค่10,000หมื่นเดียว เพราะแบบรู้สึกว่าไอ้ตัวเองเรียนมาทำงานมาอะไรเงี้ยก็ควรแบบให้รางวัลตัวเองสักหน่อย
หนึ่งเดือน โอเค อืม
แล้วมันหาไม่ได้เว้ยทุกคนแบบซื้อรองเท้าซื้ออะไรเงี้ย
อืมได้หลายหมื่นเลย
ก็หาไม่เจอ สรุปได้ไปจบที่ กระเป๋าเอาไว้20,000
โอ้โห เกินมาตั้ง10,000
เผื่อใจปะ
สุดยอด
แพงมากทุกคนแบบ คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็คิดอยู่อะ ว่าแบบจะซื้อดีไหมมันก็สองใจอะเนาะ
อืมตั้งงบให้
แพงมากจริง
10,000โอเค ได้20,000
รีวิวกระเป๋าอะฮะ ก็เป็นกระเป๋าใบหนึ่งนะฮะที่แบบ
ก็แต่คุณแม่รู้ยังคะ
ราคาแพง นี่ก็ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมนะ
อืมอารมณ์ชั่ววูบนะเดี๋ยววูบพอมา
มีคนบอกว่าอยู่มขเหมือนเดิมไหมครับ
หมดโอเค
ก็ตอนนี้กำลังแบบพิจารณาอยู่ ใช่แต่เรื่องแบบมหาลัยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวแบบมาเล่าให้ฟังรอบอื่นแล้วกันเพราะว่าน่าจะยาวแบบพอมีเวลาว่างสักวันหนึ่ง
โอ้ ไประวังสักวัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะไปอยู่มหาลัยเดิมไหมเพราะ
เอาวันเสาร์แล้วกันฮะ
เกี่ยวกับเรื่องแบบการทำงานด้วยเพราะบางทีแบบ
พรุ่งนี้ดูไม่ค่อยว่าง มีสอบ
การทำงานของเรามันอาจจะแบบ เก็ตไหมอาจจะ ไม่สามารถแบบไปด้วยกันกับ การเรียนได้ดังนั้นเราควร
อืม
อาจจะต้องโยกย้ายมาเรียนที่กทม ใช่
กรุงเทพมหานคร
อันนี้คิดไว้ก่อนนะคิดไว้ก่อนเฉย เหนื่อยเนี่ยผมเพิ่งตื่นอ่ะเพิ่งตื่นจาก คือผมหลับตลอดทางอ่ะนั่ง BTS ก็หลับนั่งแท็กซี่ก็หลับ
การหลับไหล
คือเรียกว่า
ก็คือให้บิ๊กบอสปลุกนะฮะ
อ่ะนี่แบบมาราธอนนะ ครับ มีคนบอกไหนมีใครถามอะไรไหม บอบอวันที่ไปดู4EVE สรุปพี่เป็นแฟนบอยไหม ดู4EVE อ่ะ คือโอ้ยเรื่องยาวมากนะคือวันนั้นอะ
เรา เรามาหมด
วันที่ไปดู4EVE อ่ะ เป็นวันที่ผมอ่ะจะไปซื้อของเก็ตป่ะทุกคน ผมจะไปซื้อของเฉยๆที่สยามนี่แหละ ก็เป็นวันที่เราซื้อกระเป๋านั่นแหละ ผมก็ กำลังเดินซื้อของอะไรเงี้ยเราเป็นจังหวะที่เราเข้าไปในร้านอาหารเกาหลีสักร้านหนึ่งอยู่สยามกิจ ใช่ปะ เราก็นั่งกินกับเพื่อนอยู่ตอนมันประมาณ5 โมงจำได้เลย อยู่ดีเพื่อนผมโทรมาว่า เอ้ยแบบเอ้ยไม่ใช่ บ้านแฟนคลับโทรมาว่า แบบ เอ้ย เพราะว่าเขาจะถ่ายรูปเก็บโปรเจกต์ไงถ่ายรูปเก็บโปรเจกต์ปีใหม่อะไรเงี้ยก็จะมีแบบ เฮ้ย ไม่ spoil หรอกนะ ก็จะนั่นแหละก็เกี่ยวกับปีใหม่นี่แหละอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบ
อือฮึ
เนี่ยอยู่ตรงลานกิจเซ็นทรัลอ่ะ
สปอยมาก็ได้นะ
เห็นวันนี้เหมือนมี4EVE ด้วย แล้วผมกับบิ๊กบอสแบบ เฮ้ย มี4EVE เหรอ อยู่
อ่ะ fanboy แล้ว
พวกผมอะสามารถใช้เวลากินบุฟเฟ่ ครึ่งชั่วโมงอะ30 นาที แล้วตอนนั้นมันจำได้เลยเวลา5:50แล้วใช่ปะ
อือฮึ
ผมกับบิ๊กบอสอะสามารถวิ่งตั้งแต่ให้จินตนาการนะวิ่งแต่สยามกิจอะคือแถวสยามสแควร์วันอะ วิ่งไปลานกิจกรรมเซนเวิลด์อะภายในเวลา10 นาทีอะ เก่งวะ
รวดเร็วจริงๆเลย
ใช่ แต่ตอนแรกก็ว่าจะแบบไปยืนดูแบบ
แล้วก็เหมือนจะเป็นวันที่แฟนคลับเจอ
เงียบๆหลังเวที เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลังเวทีดิเขาเรียกอะไรอะ
พี่บิ๊กบูมกับพี่บิ๊กบอส
หลังแบบ
แบบเจอหลายคนเลยนะฮะแฟนคลับอะ
ไกลๆเลยอะ อะไรเงี้ยแต่มีแบบ คนชวนไปแบบข้างเวทีอะไรเงี้ย
เฮ้ยแฟนคลับก็เจอผู้คนเยอะอยู่นะ
นี่ก็แบบปฏิเสธคนไม่เก่งซะด้วยสิ
ผมเห็นอยู่
ไม่ได้ไปสักหน่อย
หรอ
ไม่แต่
ใช่หรอใช่เปล่า
ถามว่า fanboy ไหมก็ ผมรู้สึกว่าเราผมแค่อยากไปดูของจริงเฉยๆว่า
อืม
เฮ้ย เพราะว่า เราก็ดูใน YouTube มาอะไรเงี้ย ถ้าแบบมีโอกาสก็อยากไปดู ถามว่า fanboy ขนาดนั้นไหมผมอาจจะไม่ fanboy ขนาดนั้น แต่ว่าบิ๊กบอสอะ ยืนหนึ่ง
อืมใช่เปล่า
บิ๊กบอสคือยืนหนึ่ง
ใช่เปล่า
นะฮะมีใครจะถามอะไร บอบอได้ไปงานรับปริญญาไหมก็อาจจะเป็นไปได้
เฮ้ย เป็นไปได้
เอ้ยจริงๆคือ ไม่เชื่ออะไรนะคือจริงๆอะผมแบบ เขาเรียกอะไร ผมก็แบบอยากไปดูเพราะว่าแบบ
เฮ้ย
คือทั้งชีวิตเราก็แบบไม่ค่อยได้ดูคอนเสิร์ตเนี่ยก็เป็นไปได้ก็อยากไปดูอะไรเงี้ย
อืม
อะไรเนี่ยตอนวันที่บอบอไปดู4EVE มีวงอื่นไหมก็มี ATLAS อะใช่ผมก็ดู ATLAS เหมือนกัน ก็ดูทั้ง ATLAS ดู4EVE ด้วย เก่งมากภายใน10 นาที วิ่งไม่เหนื่อยหรอ ด้วยพลังแห่ง ความตื่นเต้นนะ บิ๊กบอสเป็นผู้จัดการส่วนตัวพี่ลุงหรือยัง คล้ายๆปะขายปะทุกคนว่าขายปะ แต่ผมว่าขายนะ ตอนไปเสียอาการอยู่นะ โอ้ยผมกอดอกทั้งงานเลย
เฮ้ย
จริง
ใช่เหรอ
เราแบบเราพอกับเรื่องแบบ คอนเสิร์ต4EVE ก่อนเราควร move on ไปเรื่องอื่น
โอเค ใช่ เรื่องแบบฟิวนาอะไรอย่างเงี้ย อืม
อะไร
เหลือ4%แล้วนะแบต
รู้จัก พี่เฟิร์สนานยัง แต่พี่เคยไปเดอะวอเตอร์ ก็รู้จักตอน collab นี่แหละ ใช่ เปิดตัวพี่ยูแกตกใจไหมโอ้ตกใจครับแบบ
เฮ้ย
คือเปิดตัวพี่ยูใช่ไหมว่าแบบพี่บอลแสดงคือแบบตกใจนะแบบนี่แบบอุทานเลยเพราะว่าแบบ ไม่รู้มาก่อน
อืม
ตกใจตกใจแบบ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นพี่บอลจริงเหรออะไรเงี้ย
บิ๊กบูมก็ตกใจเฮ้ยเราก็ตกใจเว้ย
feel นี้เลย
ตอนที่แบบเฮ้ยแอดมินจะแบบแอดมินตอนแบบ แอดมินแบบบอกมาใช่ป่ะคือเราแบบเฮ้ยตกใจมากเลยเว้ย
ตกใจครับแบบ เฮ้ย จริงเหรอเป็นพี่บอลจริงเหรอเนี่ย
เพราะแบบ เอ้ย
นี่แบบไม่รู้มาก่อนเลย
โห ตกใจ ตกใจได้จริงจังมาก
ตกใจบอลมาก
<laughs> เฮ้ยฉันตกใจแบบเฮ้ยตกใจมากแบบว่าเฮ้ย
อะไรเอ้ย บอกผมบอกว่าตกใจก็คือตกใจดี
ไม่รู้มาก่อนเลยหลักๆเลยไม่รู้มาก่อนเลยว่าแบบ
นี่พยายามแล้ว
คือพี่ฟิว ไม่ใช่ <laughs> พี่ยูคือพี่บอลไม่รู้มาก่อน ก็เหมือนที่ก็แบบ
ใช่ไหมล่ะเราแบบเอกการแสดงไง
ก็ไม่รู้ว่าแบบ
คนเราแบบเอกการแสดงอะเนาะ
แบบ บิ๊กบูมคือหมอนะก่อนจะเปิดตัวไง
พี่บอบอเมนใครในโฟอีฟอะ
ก็ ละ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  อันนี้ก็เวอร์ไปเนาะ
ก็บอกว่าไม่ใช่ fanboy ไง
อ๋อเหรอ
ก็บอกว่าไม่ใช่ fanboy
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
เข้าใจปะ ใช่
เฮ้ยบิ๊กบอสกับ
หมอนาต่อให้ดูหน่อยฮะต่อคนไม่เป็นเลยฮะ
บิ๊กบอสก็มึง ใช่เปล่า
รู้สึกว่า
หมอนาตอบไม่เป็น
การต่อคนเป็นแบบอะไรที่แบบไม่ใช่ตัวเราอะ
อ๋อเหรอใช่เปล่า ถ้าหมอนะทำบิ๊กบูมอะคนเดียวกันเลย
อยากดูวิศวะคุณสุดหล่อกับคุณหมอของผมอะ
เอออยากด
อุ้ยอูยากดูเหมือนกันเลย
ก็คนแสดงไปอ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
เออเพื่อนรักขึ้นมา
เจอพี่บุญจังต้องทำไงฮะ ต้องลองแบบ ลอง เอ้ย ยากอยู่นะเจอพี่อะ
เอ้า
นี่ไงต้องเดี๋ยวถ้ามีงานอีเวนต์อะไรก็ได้เจอกัน
อืม
แน่นอน หมออนาเล่นเป็นตัวเองเปล่าคะ ไม่นะ
ใช่เปล่า
หมออนารู้สึกว่าแบบ ต้องเล่นเป็นตัวเองครับแต่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่อายุแบบ
อืม
เราอายุ
นี่เท่าไหร่วะ
โตแล้ว
20 10 10
เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่โตแล้วครับ
23 24ป่ะ โอ้ยอายุ30แกเวอร์มาก
ไม่ใช่ NCT อะฮะ
ปี ปี 5เองใช่ไหม ใช่แหละ
อ๋อ จีซองแล้วก็
คือใคร
เต็น
รู้จักอยู่นิดนึง
ไทย แล้วก็
อุ๊ย อุ๊ยลิปกระแทกหน้าอ๋อลิปลวกใส่ปาก ไม่เจ็บ
คนป่วยกับคุณหมอ
ไม่อันนี้หมอฟันไม่ใช่เหรอเอ๊ะอันนี้หมอฟันไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นก่อน
แกนี่หมอฟัน
นี่หมอฟันครับ นี่หมอฟันครับคือ
อุ้ยรู้สึกปวดฟันอะ
เราต้องเข้าใจก่อนว่าหมอฟันเนี่ย ปีหนึ่งเรียนไม่เหมือนหมอทั่วไปละคือถ้าเราจะบอกว่าป่วยเนี่ย อ่ะอันนี้คือแบบเป็นโจทย์ยากของหมอฟันแล้วว่า เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย นี่หมอฟันเอง
รู้สึกปวดฟัน รู้สึกปวดฟันนะบอบอ
ซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้น ของบิ๊กบอสหมดเลยค่ะ
ไม่เชื่อ บิ๊กบอสดูไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
บอบอทำจมูกที่ไหนฮะ
ใช่ อันนี้พ่อแม่ให้มาปะ
อันนี้แม่ทำให้อะใช่แม่น่าจะทำแต่เด็กเลย
เฮ้ย ปะ ไม่พ่อกับแม่ต้องให้มาแหละหรือพ่อกับแม่ก็ให้จมูกมาแหละ ให้เป็นหมอแล้วเอ้ยไม่ใช่
พอจะมีโอกาสไปงานต่างจังหวัดไหมโอ้ยถ้ามีโอกาสไปแน่นอน
อยากไปเลยไปไหนเดียว ลพบุรีไหม ลพบุรีไหมโอ้ยลิงเยอะ ฉันกลัวลิงจิกผมแกมากเลย
อยู่ๆก็อยากทำฟัน
เออ
อ่ะ
อยู่ก็อยากแบบจัดฟันอะไรเงี้ย
ถ้าอยากทำฟัน ให้เลือกสองที่อ่ะให้เลือกสองที่แบบเปิดโหวตกันไปเลย
หวาดกลัว
ระหว่างคลินิกทันตกรรมยัวเดน กับ
เฮ้ย
คลินิก BBJS อ่ะเลือกมาเลย
เฮ้ย โอ้
ว่าจะเลือกคลินิกไหน
โห โห คลินิกหนึ่งก็ของพ่อแม่พี่ปัด
เลือกมาเลยฮะ
คลินิกหนึ่งก็ของพี่บุ๊โอ้ โอ้
ระหว่างแบบ
โอ้
ยัวเดน คลินิกทันตกรรมยัวเดนกับ
กับ
คลินิก
โอ้โหยากเลยอ่ะยากเลยอ่ะ ยากเลยอ่ะ ของ
เฮ้ย
คลินิกของพี่ปัดอยู่นครสวรรค์ปะ อ่ะโอเค อยู่จะจบก็จบว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะงงเลย